พูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ก็ต้องเป็นเรือธงอีกลำหนึ่งนะครับของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
แล้ว
ล่าสุดนี่ดูเหมือนเขามีการเปิดเผยตัวเลขกิจกรรม World Guinness Book อ่ะ
สิบห้าล้านฮะ
สิบห้า ล้าน กิจกรรมเนี่ยนะที่นำเอาอนุชุดแฟชั่นเนี่ยนะฮะตบเท้าลาออกกันไปเนี่ยใส่นวมต่อยลูกโป่งแตกมากที่สุดหนึ่งนาทีใส่กางเกงช้างเยอะสุดหนึ่งนาทีกินปาท่องโก๋มากสุดหนึ่งนาทีใส่หน้ากากผีตาโขนหนึ่งนาทีมากที่สุดกินป๊อปคอร์นเยอะที่สุดหนึ่งนาทีใช้งบนะฮะสิบห้าล้านบาทจัดงานที่ว่านี้
อือฮึ
โอ้โหนะครับนี่โดยททท.กิจกรรมนี้ยังไปต่อนะครับจะเริ่มกันตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์อ๋อนี่ปลายเดือนใกล้ละใกล้ละ
อืม อุ้ยก็จวนแล้วสิจวนแล้วสิอ่า
นะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านี่ผมว่าก็เข้าละ
อ่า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  ฮะ
นะครับยี่สิบเอ็ดนี่ก็วันพุธนะฮะ
ยี่สิบเอ็ดเขาเขาก็จะเริ่มแข่งหัวข้อแรกนี่เที่ยงถึงโอ้โหแข่งตั้งแต่เที่ยงยันสองทุ่มครึ่งเลยฮะโอ้โห
ครับ ครับ
แล้วก็รอบรอบสองเหมือนรอบสองเนาะยี่สิบสองถึงยี่สิบหก
อ่า ครับ
และยี่สิบเจ็ดนี่ก็เนี่ยฮะทำใครทำสถิติสูงสุดก็จะชนะเลิศไปตัดสินกันในวันนั้น แล้วก็จะได้ประกาศนียบัตรจาก Guinness World Record คุณจะภูมิใจไหม ถ้าคุณใส่กางเกงช้างได้เร็วที่สุด
อ่า ครับ
หรือคุณกินป๊อปคอร์นได้มากที่สุด
ผมว่าก็ขายได้นะ
อืม
เอาไปนะฮะบอกลูกบอกหลานได้แบบผมแชมป์เป่ายางอะไรอย่างเงี้ยทำนองอย่างนั้นนะนะเออนะฮะได้
ก็ได้
ได้ประกาศเกียรติคุณ
รางวัล
นะฮะ
ที่หนึ่งนี่เยอะมาก
นะครับ
รวยเลยอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
หมื่นหนึ่ง
เอ้ย ราคาเดียวกับที่นายกเศรษฐาจะให้เนี่ย
อ่าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเอาไปหมื่นหนึ่ง
ใช่ไหมหมื่นหนึ่ง นะฮะลำดับสองนี่ได้รับ voucher ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เงินมูลค่า ห้าพัน อันดับสามนี่ได้ไป สามพัน
อ่า
อันดับสี่ถึงอันดับสิบนี่ได้ voucher ท่องเที่ยวและของที่ระลึก
อืมอ้าว
อืมนะใครสนใจก็
ก็จัดกันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะฮะที่ไหนเนี่ย
ที่
ปาร์คพารากอนสยามพารากอน
อ่า อ่าใช่ครับ
เขาต้องอ่านว่าพารากอนเนี่ยนะอืม
อ่าสยามพารากอน
เราต้องเป็นเอ่อประเภทเอ่อสายเซเลบ
ครับ
ที่พาร์คพารากอน
อ่า
สยามพารากอน
ครับ
อะไรอย่างงี้อืมอืมอืม
นะ อ่ะเราเปิดฉากกันด้วยเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ฮะ
ครับผม
ตอนนี้ก็อย่างที่ว่านะฮะกระแสซอฟต์พาวเวอร์กางเกงช้างนี่มันระเบิดเถิดเทิงมากนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เลยมีสารพัดกางเกงแล้วฮะกางเกงลายปลาสังคโลกนี่คุณในบุญเขาส่งมาให้
ปลาสังคโลกเหรอผมเดาเลยสุโขทัย
ถูกต้อง
อ่า
ไก่ชน
ไก่ชนนี่ต้องกาญจนบุรี
พิษโลก
อ๋อพิษณุโลกขออภัยนะฮะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นี่ขอนแก่นเหรอหรือกาฬสินธุ์
อ่าถูกต้องถูกต้องไดโนเสาร์ขอนแก่น
ครับอืม
กางเกงลิง
กางเกงลิงนี่ต้องลพบุรีอืม
มังกร
มังกรนี่ต้องนครสวรรค์
ถูกต้อง
ครับ
ปลาทูแม่กลอง
ปลาทูแม่กลองนี่ก็ต้องเอ่อสมุทรสงครามใช่ไหม
ครับ
อืม
วัวลายเอ้ยวัวลานพูดผิด
วัวลานนี่ต้องเพชรบุรี
อ่า
ครับ
กระซิบรักน่านไม่ต้องบอกก็รู้อันนี้อันนี้น่านฮะ
ไม่ต้องบอกเลยอืมอืม
ปูก้ามดาบโอ้โห
ปูข้ามดาบนี่น่าจะเป็นสมุทรสงครามหรือเปล่า
อ่ะถูกต้อง
นะนี่ผมเดาเอานะ
แล้วก็ปลาแรด
ปลาแรดนี่ต้องแถวแถวภาคกลางอุทัยธานี
ถูกต้องอื
เออ นะฮะถามมาเนี่ยผมได้หมดแหละ
ม เอ๊ะเราไป
นะ
ส่งส่งไปแข่งประกวดอะไรได้ไหมสมัยนี้เขามีไหม
<laughs> นะฮะทายกางเกงซอฟต์พาวเวอร์
เออ
ประเทศไทย
เนอะโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์
นะฮะผมเป็นแชมป์นี่ผมได้หมื่นไหม
เอาเอา
<laughs> ครับนะฮะ
เอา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 ไปเอาเข้าไป
อ้าวอ้าวอ้าว นะครับ
นะฮะ
เพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์นี่สำคัญนะครับ
ครับ
เอ่อเดือนมีนานี่เดี๋ยวเขาจะตั้งศูนย์ทักก้านะครับแล้วก็จะมีพรบทักก้า
อืม ฮะ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเข้าเดือนเมษาก็มหาสงกรานต์
อื
นะฮะอันนี้หมายมั่นปั้นมือเลยกะเกิด
ม นี่นะผมเข้าใจว่าเขาจะมีถลงแถลงเร็วๆนี้ไม่ใช่เหรอเขาจะประชุมใช่ไหมอืม
อ่ะใช่ครับ ใช่ครับนะฮะเขาต้องรายงานความคืบหน้าใน สิบเอ็ด อุตสาหกรรมที่ว่านี้
ครับ
นะครับที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยว่าแต่ละด้านเนี่ยมันไปถึงไหนอย่างไร
อืม
ครับผม